ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ลำไยเธอไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่าเธอน่ารักเธอเหม็นขนาดนี้เขาก็ยังบอกว่าเธอน่ารัก มันเกินไปนะยาย ฉันบอกว่าเขาไม่ได้เจอฉันแต่เขาบอกว่าไม่เห็นลำไยเลยฉันงงมาก คืออะไรเอ่ย
ใช่ไม่เห็นลำไยเลยจริงๆไหน
มีแบบนี้ยี่สิบตัวโอเคไหม แบบลำไยอย่างนี้ยี่สิบ
อยู่ไหนอะ
ถ้าสมมุติว่ามียี่สิบตัว
ไม่มีใครเหมือนลำไยเลย
เลี้ยงยี่สิบตัวเลยไหมแบบลำไยน่ะ
ตอนนี้เรามีสามตัว <laughs> ที่เหมือนลำไย
จริง ก็ขาดอีกสิบสิบเจ็ดตัว
ลำไยน่ารักเนอะ
พี่ผีเปิดโรงพยาบาลสัตว์ให้ลำไยสิลำไยจะได้มีคุณหมอประจำตัวประจำตระกูล
แล้วหนูจะไปช่วยบริหารไหมอะ
หนูจะเป็นผอ.โรงพยาบาลหมา
จริงป่ะ
จะเปิดเหรอ เอาคิดให้ดีก่อนพูดนะทุกคนเป็นพยานนะเป็นหมื่นคน
ก็ หนูจะทำมันเจ๊งไหม
เจ๊งเพราะว่าแค่ของหนูก็คือจบแล้ว หนูจะเป็นคนคุมเองเรื่อง เปิดอาบน้ำตัดขนเพิ่มด้วย เอาโปรเจกต์นั้นไปก่อนดีกว่า
โอเคเอาโปรเจกต์นั้นก่อน
เงินอย่าไปลงอย่าไปลงทุนเยอะ เลยเปื่อยอ่ะ
ก็ เราจะโผล่มาแวบๆแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วนี่สามทุ่มครึ่งแล้ว
เพราะเพราะอะไรคะ
ว่าต้องกลับบ้านพรุ่งนี้ก็ต้อง พรุ่งนี้มีงานวันเกิดพ่อไม่ใช่งานวันเกิดเป็น งานวันเกิดจัดไปแล้วพรุ่งนี้เป็นกินข้าวของที่บ้านครับ
กิน ซึ่งปียดาก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัว อ่ะเออจบโพลแล้วอ่ะดูเลย คาเฟ่ค่ะยังไงก็คาเฟ่ค่ะ
อุ้ยโรงพยาบาล World Medical ได้เยอะแฮะ
บู พอพี่พีเกรงใจคนไข้
ไม่ไม่
โรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่จัดงาน
คาเฟ่ไงก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยทำไมต้องดุด้วย
คาเฟ่มีทั้งแบบเอา indoor outdoor แล้วมันมีคนคอยดูแบบดูแลอย่างอื่นให้เรา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะ จะมี
อย่าเขย่าโต๊ะ
จะมีไลฟ์ด้วย เนาะไม่ต้องไม่ต้องเศร้านะครับ
เออใช่
<laughs> ไม่ต้องเศร้า
ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปอย่าเศร้าเดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าปัญหาตอนที่ว่าใครจะได้มาเนี่ยก็คือยังไง
ใช่ทุกคนจะได้เจอลำไยจริงๆในงานอ่ะ
นุ้ย แย่แย่แล้ว แล้วเป็ดอ่ะไม่มีใครได้เจอเป็ดเหรอ
แต่ถ้าหนูเอาเป็ดไปเป็ดจะหายนะ ไม่เหมือนลำไยนะ เราเอารูปเป็ดไปก็พอละ
เป็ดยังไม่ตาย เป็ดยังไม่ตาย เอาพี่พีถือเดี๋ยวหนูจะไปเอารูปโชว์ว่าวันนี้หนูไปนี่มา
โอ้ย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 โอเค
ระวังกางเกงตัวเองเด้อ
ได้ค่ะ
ทิวรูปฉันสวยมากวันนี้
ไม่ เป็ดไม่น่ารักเหมือนที่คิดนะครับจริงๆลำไยน่ารักกว่าเยอะเลย
พูดไปเรื่อย ดูคนสวยประจำบ้านดิ สวยไหม
<laughs> วันนี้ใคร อ๋อ
พี่พีสวยไหม
วันนี้ทุกคน
พี่พีสวยไหม
ไม่รู้มีใครเห็นในงานหรือเปล่า
สวยไหม
สวยค่ะ
อ่ะเอาไปตั้งไว้ที่ห้องทำงานนะ
ไม่ใช่ใช่แขวนไว้ในห้องประชุม
อ่ะห้องทำงานว่างไหม ห้องนอนไหมปลายเท้าอ่ะปลายเตียงตั้งไว้จะได้เห็นว่าใคร ใครพี่พีทมาตั้งในห้องทำงานนะเดี๋ยวหนูให้วาเลนไทน์ปีนี้หนูเอานี้ให้ดีกว่าขอบคุณน้องแก้ม อ่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตั้งไว้เลยเวลาใครมาคุยงานเขาก็จะได้เห็นตราตรึงว่านี่
เดี๋ยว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  มัน เดี๋ยวก่อน มันไหลแป๊บนึงนะ
นี่
ยายแป๊บนึงยาย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไม่เห็นจะทะนุถนอมฉันเท่าลำไยเลย นี่ตราตรึงอ่ะ
หรือหรือเรา
ไหนเราตั้งโพลซิว่ารูปนี้ควรอยู่บ้านบุ๋มห้องทำงานพี่พีหรือว่าห้องนอนพี่พีดีคะอาคิวตั้งโพลเล่นเร็ว เริ่มเลยว่าต้องตราตรึง
ตอนแรกอ่ะเขาไม่มีไอเดียเลยนะว่าของวาเลนไทน์จะให้อะไรเดี๋ยวดีแต่ตอนนี้เขาคิดได้แล้ว
อันรูปเหรอ
ใหญ่กว่านี้สามเท่า หนูต้องดีใจแน่เลย เป็นรูป
โอเค ได้ไม่ใช่
เป็นรูปเป็นรูปเขาขนาดเท่า
เท่าบ้าน
ตัวจริง
เขาเล่นกลับแรงนะ ได้นะเดี๋ยวหนูติดไว้หน้าบ้านนะเลสา นี่
อ่า
รั้วบ้านแทนป้ายนางร้าย
ใช่เหรอ
ให้ทุกคนรู้เลยว่านี่บ้านนี้พีทก็เคยมาพีทมาเยือนและให้เซ็นลายเซ็นด้วย และให้เขียนด้วยเนี่ย สาขาโรงพยาบาลว่ามีกี่ที่ยายขึ้นบ้านยาย
ยายหนีขึ้นไปแล้ว
ยายกลับมาลูกยายลงมา
ยายไม่เอาแล้ว
ยายก็ลงมาเร็วมา
ยายเหนื่อยอ่ะ
ยายมาลงมา ยายลงมาลงมาดีๆลูกไปไหนอะ
ยายไม่เอาแล้วยายจะกลับห้องนอนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาย มายายจะกลับนอนแล้วเหรอลูกข้างล่างมันก็เย็นน่ะพี่ไม่อุ้มหนูใช่ไหมมาเออโอ้
ยายยายจะไปแล้ว
ยายเหนียว ยายจะนอนแล้วยายง่วง ยายจะนอนแล้วพี่พีท
ยายจะไปแล้วตลก
เฮ้ยได้เป็ดอ่ะ ยายเหนื่อยยายท้อ
เดี๋ยวกัน ยายจะไปแล้วหนู
ตลกมาก
เดี๋ยวก่อน
ยายบอกว่าไม่ไหวยายปวดหัวมาก
เอาอีกแล้วไม่เอาไม่กลับลูก
นี่ หุยคิวตั้งรูปไว้ไหนดีหัวเตียงลงหัวเตียงห้องนอนพี่พีท ปลายถะปลายเตียงพี่พีทบ้านบุ๋มหรือในลิฟต์โรงพยาบาล ตั้งรูปหนูในลิฟต์โรงพยาบาลแล้วกัน ลิฟต์โรงพยาบาลค่ะ โอ้ย คิวตลกอ่ะ <laughs>
ได้แป๊บนึงนะ
ยายอยู่เป็นมาก ยายคิดถึงแก้วหรือว่าอะไร เขาไปยืนรอพ่อเขาหน้าห้องน้ำเธอ ฉันไม่อยากจะเมา
แต่มารอเขาไง
ตกลงเอาคนเคาะแล้วนะ
ไปขอดูผลบทหน่อย
ไม่คนเดี๋ยวก่อนเขาเคาะว่าให้เอารูปหนูไปในลิฟต์โรงพยาบาลนะ
ลิฟต์โรงพยาบาลเหรอ
ใช่แต่ขอเป็นลิฟต์ที่คนไข้ขึ้นนะไม่เอาลิฟต์หลังที่ให้หนูลงอีกนะหนูกลัวอันนั้นหนูทำให้เดี๋ยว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 นี่ ในลิฟต์เลยรู้กัน เรารู้กัน นี่ พ่อเธอใส่พัมเพิร์ดไม่ดีเลย ฉันไปกดตุ๊กตากันมา
มีที่โรงพยาบาลมีหมอพัฒนาการครับ จริงๆนะวันนี้เป็นวันที่เราเจอกันในรอบแบบเป็นอาทิตย์อะสองอาทิตย์ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือกิจกรรม ที่เขาได้ทำกับหนูคือไปรอหนูคีบตุ๊กตา
มันคือความสุขของเรานะ
ความสุขของหนู <laughs> จริงๆแล้ว
ความสุขของหนู แล้วความสุขของพี่พีชไม่ใช่หนูแล้วเหรอ
ความสุขของหนู
แล้วความสุขของพี่พีชไม่ใช่หนูแล้วเหรอ
ดูหนูคีบตุ๊กตา
แล้วเป็นความสุขไหม
เขาก็ยืนดูหนูคีบตุ๊กตานะเป็นชั่วโมงเลย
หันไปบอกซิว่าหนูไม่ใช่ความสุขของพี่พีชแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ส่งซีนใหญ่ให้เลยนะเนี่ย <laughs> แล้วพี่พีชบอกว่าเออเบื่อจังเลย
ไปแล้วนะ
<laughs> เขาล้างมือเขาเตรียมไปอ่ะฉันก็รู้แหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
ไม่ไป ล้างมือเตรียมไปใช่ ใช่ไหมคนมองเขาก็รู้ เฮ้ยได้หมวกด้วย
<laughs>
สรุปนะอ่ะพี่พีทพี่พีทต้องเอาหนูไปไว้ใน ไม่มีใครอยากให้เอารูปไว้ที่หนูเลยเลยป่ะ
แต่ว่ามีคนให้บอกเอาไว้อยู่ที่ปลายเตียง
ข้อคิวไง ก็มองเห็นหนูไง
<laughs> ใช่เหรอ
เป็ดน่ารักไหมพี่พีท
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันดื้อจริงๆครับ ลำไยดูดิดูลำไยสิ่งที่ลำไยทำ มันไม่ได้ยังไงอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าลำไยทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเราไม่ต้องเขาไม่อยากเห็นลำไยแล้ว
คือลำไยมานั่งอยู่ข้างๆขาเขา
วันนี้เป็ดเฝ้าเฝ้าช่างช่างมาทำงานมามาทำบ้าน
จริง
พี่จุ๋มส่งรูปมาหนูภูมิใจในลูกสาวหนูมาก
ๆหนูได้หมวกอ้าวไปแล้ว
ลูกสาวหนู เก่งมาก หางโชว์ซะสะบัดเลย
<laughs>
ภูมิใจในตัวลูกสาวมากอะ ไม่อยากจะโชว์เลยจริงๆ ขออนุญาตขอโทษพี่ช่างนะคะ เป็ดเฝ้าช่างทำงาน
ไม่แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
มันไปขี้
<laughs> จริงๆทุกคนมีความคิดเห็นว่าเป็ดไปเฝ้าช่างหรือเปล่าแบบนี้ครับ นี่คือเป็ดไปเฝ้าช่าง หรือเป็ดไปทำธุระ
เป็ดเฝ้าช่างน่ารักมากพี่จุ๋มบอกอยู่ว่า เฝ้าช่างอยู่
ไม่ได้เฝ้าช่าง
ไปเราไว้เจอกันนะคะ
เห็นไหม เป็ดไปทำธุระ ไปแล้วนะ ไป
วิพี่พีทพี่พีทใส่เวลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
เผื่ออิสลามอะไรนะ ไปไหนแล้วอะเฮ้ยหนูอ่านไม่ทันน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
เผื่ออิสลามให้ด้วย
ได้เลย แยก แยกหมายถึงว่าแยกลำไยออกไป
ก็ นี่มาทักทายในรอบ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ไม่รู้กี่อาทิตย์นานมากแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีเนาะ บ๊ายบายครับไปแล้วกลับแล้ว
พรุ่งนี้ไม่น่าจะได้เนอะเพราะว่าไปกับที่บ้าน
พรุ่งนี้ไม่ได้
อาจจะถ่ายคลิปแบบแอบๆถ่ายได้ถ้ามีโอกาส บ๊ายบายหนูก็ไปเหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ